สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบังรอนที่ช่อง Bonsai ไปด้านของ channel ครับ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายทำเกี่ยวกับบอนไซมานานนะครับ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมบอนไซที่ อำเภอ กะพ้อตำบลคลองหอยจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ มีบอนไซอยู่ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ก็เป็นบอนไซที่มีความสวยงามแล้วก็ มีอายุที่มีความเก่าแก่ มากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพร้อมกันนะครับว่ามีบอนไซ ที่มีลักษณะรูปทรงอย่างไรบ้างนะครับ ไปชมด้วยกันครับสำหรับต้นแรกที่อยากจะให้ชมนะครับ ก็จะเป็น ต้น ช้อนเงินช้อนทองนะครับ นี่นะครับเป็นต้นที่มี ความสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีอายุที่มีความเก่าแก่ มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับต้นนี้ อันนี้คือ ส่วนที่อยู่ ด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นแต่ใบอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้นนี้มี มีลูกของมันด้วยนะครับ นี่นะครับลักษณะลูกของ เอ่อต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับไทรญี่ปุ่นเนี่ยตรงที่ ใบของช้อนเงินช้อนทองเนี่ยมันจะ อ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไทรญี่ปุ่นเนี่ยมันจะ คว่ำลงนะครับ นี่ลักษณะของมันนะครับก็จะ คล้ายๆช้อนเลยนะครับ สามารถที่จะรองรับน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างข้างในกันนะครับ นี่นะครับโครงสร้าง ที่เป็นโคนนะครับ โอ้โหนะครับดู ลักษณะโคนก็ถือว่าเป็นต้นที่มีความเก่าแก่ มากเลยทีเดียวนะครับ พอดีว่า เจ้าของเนี่ยไม่อยู่ นะครับเจ้าของไม่อยู่ก็เลย ถ่าย ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ที่จริงก็อยากจะถามเจ้าของอยู่นะครับว่า สร้างมาใช้เวลากี่ปีแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ โครงสร้างข้างในนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นหน้าไม้นะครับหน้าไม้ ก็ถือว่าเป็น bonsai ที่มีความสวยงามเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น หลังไม้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไป ตอนนี้นะครับก็มีฝนตกลงมาโปรยปลายด้วยนะฮะ กลัวว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกหนักกว่านี้ก็ ก็คงจะถ่ายไม่ได้นะฮะอันนี้ก็ถ่ายให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นสาวิตรีนะครับ อันนี้ก็ กิ่งที่หนึ่ง กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนี้ให้จบก่อนนะครับแล้วก็ จะอ้อมไปถ่ายฝั่งนู้นกันอีกทีนะฮะ อันนี้ก็เป็นต้นเอ่อต้นอะไรเนี่ย ระหว่างกลางกับ ต้นเลียบนะฮะ แต่มันไม่ใช่ต้นโพนะครับต้นนี้เป็น น่าจะเป็นกลางหรือว่าเลียบทำนองนี้นะฮะ ดูลักษณะของใบ สวยงามนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่อยู่ในวงตระกูลของต้นไทรนะครับ อ่านะครับ ส่วนต้นนี้ ก็จะเป็นต้นโพนะครับ ส่วนเป็นโพอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับสำหรับต้นนี้ ใบเล็กมากเลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นไทร ไทรย้อยนะฮะ นี่นะครับหลังไม้ ไม่แน่ใจว่าหน้าไม้อยู่ฝั่งไหนเนี่ย โอเคดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ส่วนต้นต่อไปนะครับเป็นต้นมะขามนะครับ bonsai ต้นมะขามนะฮะ ความใหญ่ของลำต้นนะครับ ก็เปรียบเทียบกับมือนะฮะ ประมาณนี้นะครับ พอดีโดนน้ำฝนใบมันก็เลยปิด ต้นนี้ก็เป็นต้นไทรเช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้กันต่อนะครับสังเกตดูกิ่งย่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทดนะครับ ก็จะออกมายาวๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวถึงเวลาของมันก็เจ้าของเขาก็จะจัดการเองเลยนะครับ ตรงนี้ ครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นต้นมะสังนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ น่าจะทำ Bonsai เป็นบอนไซไม้จิ๋วนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็ ก็จะเป็น ต้นโมกนะครับ ต้นโมกแล้วก็มีต้นไกรด้วยนะครับ ไกรภาคใต้นะครับ ลำต้นก็จะเป็น สีน้ำตาลเข้มๆนะครับ อ่านะครับแล้วก็อันนี้คือต้นโพที่เราเคยเห็นประจำนะครับ ใบก็จะใหญ่ๆหน่อยนะฮะ มีอยู่สองต้นด้วยกัน แล้วก็อันเนี้ยเป็นต้น อีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหนวดปลาหมึกหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีต้นโมกอีกต้นหนึ่งนะฮะ เป็นไม้กำลังสร้างนะครับ อันนี้ ต้นไทร ใบแก้วนะครับ เป็นต้นเล็กๆโคนคู่นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นไม้ยืนต้นปลูกไว้เพื่อ ให้ความร่มรื่น ในบริเวณบ้านนะครับ อันนี้เป็นต้นโมก ที่เป็นทรง คลาสสิกนะครับ รูปทรงก็จะยาวๆหน่อยนะฮะ ถือว่าเป็นไม้กำลังสร้างนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้จักเลยนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับ ก็เป็นต้นอันเดียวกันกับที่ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ครับถึงแม้ว่าจะมีอยู่ ไม่กี่ต้นนะครับ ก็ บางต้นเนี่ยให้ความรู้สึก ของความเป็น ไม้เก่าแก่ที่อยู่ในธรรมชาติ นะครับ อยู่หน้าบ้าน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ดูต้นไม้ได้ดูต้นไม้เก่าแก่ เสมือนที่เราได้ไปเที่ยวในธรรมชาติเลยนะครับ ครับก็เป็นการให้ชมดูเพลินๆนะครับสำหรับบอนไซที่มีอยู่ ที่นี่นะครับ ที่อำเภอ กะพ้อ ตำบลคลองหอยนะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ ก็มีอยู่ เป็นสมาชิกที่เล่นบอนไซด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ